อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงเงาะรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มารีวิวนะครับผมหูฟังตัวใหม่นะครับจากทาง FANTECH นะครับผมชื่อรุ่นว่า เอช จี สิบเอ็ด Pro Captain เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นมาจากตัว เอช จี สิบเอ็ด ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างอย่าลืมนะครับผมว่าสินค้าจากทาง FANTECH นะครับรับประกัน สอง ปีนะครับผมเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่ต้องซ่อมนะครับและจะเห็นชัดเจนเลยว่านี่ครับเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่น เอช จี นะครับผม สิบเอ็ด Pro ก็คือ Vibration ก็คือเอาง่ายๆนะครับหูมันจะสั่นนะครับผมเวลามีเสียงเบสตึบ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 หรือเสียงดังๆมันจะสั่นจืดจืดเลยครับผมบอกเลยว่าให้บรรยากาศในการเล่นเกมได้ สุดตีนนะครับผมโอเคเรามาดูรูปแบบของกล่องนะครับนี่ก็เป็นรูปแบบของหูฟังบอกเลยว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับกับ เอช จี สิบเอ็ด นะครับผมโอเคนะครับนี่ก็เป็นด้านข้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูในกล่องเลยก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะคร่าวๆนะครับผมแล้วก็เป็นพวก วัสดุนะครับในการทำเนี่ยก็จะเป็น metal panel นะครับผมเป็นหนังเทียมนะครับตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็เป็นพลาสติกนะครับโอเคนะครับตัวนี้เนี่ยมีทั้งไมค์ให้นะครับผมแล้วก็สาย ยู เอส บี เนี่ยเป็นแบบ สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็มีตัวรีโมทบังคับนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดเสียงเปิดไมค์นะครับผมหรือปรับแสงนะเปิดปิดแสงไฟนะครับผมโอเค สเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมง่ายๆเลยครับตัวไมค์เนี่ยก็จะเป็นนะครับผม สี่จุดศูนย์ นะครับผมคูณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ขนาดของหูฟังเนี่ยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับผม เอ่อแล้วก็นะครับสามารถรองรับเสียงได้นะครับตั้งแต่เอ่อยี่สิบนะครับถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับผมแล้วก็เอ่อความยาวของสายเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับนี่ก็สเปคคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม เอช จี สิบเอ็ด นะครับผม Pro Captain เจ็ดจุดหนึ่ง โอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงของเขาเลยดีกว่านะครับว่าตัวจริงของเขาเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วมันจะสวยหรูเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนมะพร้าวแก้วหรือเปล่าวาบเข้ามานะครับผม นี่เลยนะครับคือตัวจริง ของเจ้า หูฟังตัวนี้นะครับผมนี่สายกับที่ปรับ control มาครบนะครับนี่เป็นด้านข้างนะครับเอามาเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนแล้วกันปึ๊บ ตูมมา อ่านี่นะครับผมเห็นไหมครับด้านข้างนะครับด้านข้างจะเป็นอย่างนี้อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบไฟนะครับผมนี่นะครับ หูฟังค่อนข้างหนาเลยนะครับเห็นไหมนี่ บอกเลยว่านุ่มนะครับนุ่มมากๆนะครับแล้วข้างในเนี่ยผมบอกเลยว่าขนาดผมเป็นคนหูใหญ่นะ ยังใส่สบายเลยนะครับผมอ่ะ ดูมาลูกโอเคสั่งได้อย่างนี้ดิเหมือนใจหมาย นี่นะครับผมเออ อ่ะเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ฮัลโหล เสียบดิลูกฮัลโหล อ้าว ฮัลโหลไม่เจอเจอแล้วนะครับผมพอเสียบปุ๊บก็ติดเลยนะครับเห็นไหม เออ บอกเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็พอผมเสียบปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะตัดเข้าเสียงไมค์ นะครับผมเสียงไมค์เข้าอยู่ในตัวนี้เลยนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยเสียงเพลงก็จะหายไปนะครับผมก็จะใช้ไมค์จากเจ้าตัวนี้รีวิวเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับซึ่งหลายๆคนจะได้รู้ว่าเสียงไมค์มันไม่ต่างกันมากหรือว่าเสียงไมค์กับเสียงไมค์ของผมกับไมค์หูเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับผมก็ใช้ไมค์อันนี้นะครับในการรีวิวไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่ครับในส่วนของด้านข้างนะครับผมเห็นไหมครับไฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับแล้วเนี่ยที่ผมจับอยู่เนี่ยมันสั่นนะครับผม มันสั่นเรื่อยๆเลยวึงวึงเลยนะครับเพราะว่าผมเปิดเสียงเพลงเอาไว้นะครับนี่เห็นไหมสีไฟจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับ คืออันนี้นะครับสามารถหักงออย่างนี้ได้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยนะครับสามารถแหกได้นะครับผมบอกเลยว่าวัสดุของเขาเนี่ยแข็งแรงคงทนนะครับนี่ นะครับผมแล้วก็ตัวไม้เนี่ยนะครับตัวไม้เนี่ยสามารถปรับยังไงก็ได้ นะครับผม อ่าปรับยังไงก็ได้เห็นไหมครับผมแล้วแต่เรานะครับเราอยากจะไว้ข้างบนก็ไว้นะครับเราอยากจะไว้ยังไงก็ไว้นะครับเราจะงอไว้ทางไหนก็ได้นะครับผมโอเคแล้วก็นี่เป็นความเอ่อเป็นความเฟี้ยวฟ้าวอีกอย่างหนึ่งนะครับหูด้านบนเนี่ยให้ความเป็น gaming gear สูงนะครับซึ่งมีเห็นไหมครับโลโก้ FANTECH อยู่ด้านบนด้วยนะครับนี่นะครับตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นเหล็กนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโฟมนะครับไม่ใช่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฟองน้ำหรือโฟมสักอย่างนี่แหละครับมันจะรองหัวเราไม่ให้แบบว่าไม่ให้เจ็บเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณไปใส่คู่กับเหล็กอันนี้เลยรับรองได้ว่าเจ็บแน่นอนนะครับดังนั้นเขาก็จะมีตัวนี้ครับตัวยึดนะครับตัวยึดของหัวเราเนี่ยนะครับมันสามารถยืดได้ด้วยนะเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยนะครับผมมันจะมีสลิงอยู่ตรงนี้นะนี่บอกเลยว่าแข็งแรงนะครับเห็นป่ะ มีสลิงอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยทำให้เรา สบายหัวมากๆนะครับเวลาใส่นะครับแล้วก็ส่วน ตรงนี้นะครับตรงหูเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะครับมันห้าสิบมิลเลยนะดังนั้นเนี่ยขนาดผมเป็นคนหัวใหญ่หูใหญ่นะครับมันก็ยังใส่สบายนะครับแล้วด้านในเนี่ยบอกเลยว่าผ้าเขาเนี่ยหนานะครับซึ่งบอกเลยว่าเอาไว้ซับเสียงนะครับซับเสียงได้ดีเลยสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ ได้นะครับ เห็นไหม แล้วทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของนี่ รีโมทนะครับ ผมแกะเลยนะครับผมปึ๊บ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีปุ่มบวกนะครับ ก็คือเพิ่มเสียงข้างบนนะครับ ลดเสียงนะครับ ปิดไมค์ป่ะ ฮัลโหล อ่าปึ๊บ เห็นไหมครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ ไฟนะครับ แวบ <coughs> โอเคนะครับ เราสามารถเลือกปรับเลือกเล่นได้นะครับ แล้วก็ หูฟังตัวนี้นะครับ มันมีโปรแกรมในตัวด้วยนะครับ เราสามารถเข้าไปโหลดได้ในเว็บ FANTECH เลยนะครับผม และนี่ก็เป็นรีโมทนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูสายครับ นี่ สายเห็นไหมครับ สายตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบเหลี่ยมนะครับผม นี่ ปึ๊บ ซูมลูก อ่า เห็นไหมครับ มันจะเป็นสายสี่เหลี่ยมนะครับผม ไม่ใช่เป็นสายกลมนะครับ แล้วบอกเลยว่าค่อนข้างหนามากนะครับ นี่ นี่ ดึงให้ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่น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  <laughs> ผมดึงให้ดูเลย อ่ะ บางคนบอกว่า แล้วตรงข้อล่ะพี่ อ่ะ นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ย เออ ผมดึงให้ดูเลยนะครับ บอกเลยว่าแข็งแรงทนทานมากนะครับผม อย่างที่บอกว่า ยู เอส บี เนี่ยนะครับ เป็นหัว สองจุดศูนย์ นะครับผม หัวเงินนะครับ ซึ่งเสียบปุ๊บก็ติดปั๊บเลยนะครับ นี่ อ่ะ ผมลองให้ดูอีกครั้งหนึ่ง กลับไปที่ไมค์ตัวเดิมก่อน อ่ะ มาแล้วนะครับผม นี่นะครับ พอผมเสียบเข้าไปนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับผม ติดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ลองเสียบลองเล่นลองใช้ให้ดูแล้วนะครับผม แล้วก็บอกเลยว่าหูฟังตัวนี้สำหรับใครที่ชอบแบบ สั่นสะเทือนตลอดเวลาในการยิงปืน ในการฟังเพลง ในการเล่นเกม แนะนำเลยครับผมตัวนี้นะครับผมนี่นะครับผม เอช จี นะครับผม สิบเอ็ด Pro กับดัน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม ยังไงก็ฝากสินค้าตัวนี้จากทาง FANTECH เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เงาะ Channel ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และขอบคุณสินค้าดีๆจากทาง FANTECH ด้วยครับ บ๊ายบายจ้า